ผิงสวัสดีค่ะ ผิงวันนี้มาทำอะไรคะลูก อ๋อ มาเรียนรู้ body human human body รูปร่างร่างกายของคนใช่ไหมลูก
เนี่ยเนี่ย นี่ก็แกะแล้ว
อ๋อ ว่ามีอวัยวะอะไรบ้างใช่ไหม ก่อนอื่นเรามาแกะดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคเปล่าโอเคค่ะ อ้าว เราแกะออกมาแล้ว เราก็จะได้ โมเดลหุ่นคนนะครับนี่
ต่อให้หน่อยเนี่ย
ได้ครับอ๋อ
ค่ะ
มันมีอวัยวะใช่ไหมลูก แล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหม ก็มีแขนขาให้ แล้วก็มีอวัยวะภายในร่างกายให้ ใช่ไหมลูก อ๋อ ไหนพิงพิงทำได้ไหมลูกต่อได้ไหม อ้าวเบาๆค่ะลูกเบาๆล่วงแล้วหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาดูสิ นี่ เดี๋ยวเราต่อกันเดี๋ยวเราต่อต่อ เดี๋ยวพ่อจะบอกว่ามีอะไรบ้าง อันนี้หนังสือส่วนประกอบนะครับ ร่างกายของมนุษย์ มีอะไรบ้าง ไหนลูกประกอบเสร็จแล้วไหนดูสิ เดี๋ยวเราจะได้มาประกอบใหม่ แต่ว่าเราดูก่อนว่าเราต้องใส่อะไรบ้าง ถ้าเราไม่คุ้นนะครับ ถ้าเราไม่คุ้นกับอวัยวะภายในเนี่ย มันก็จะงงๆนิดนึง ดูอวัยวะของเขาก็จะมี
พ่อเขามีเขามีอะไรอยู่ข้างใน
มันมีสมองค่ะลูก มีเบรนสมองอยู่ในหัวนี้ค่ะ
มันจะออกไหม
ไม่ออกค่ะ สมองจะอยู่ในหัวคนหรือในศีรษะคนค่ะ
ข้างในจะเป็นอะไร
เป็นสมองค่ะ
ไม่ใช่ข้างในเป็นอะไร
ข้างในเป็นอะไร
เป็นโครงกระดูก
ใช่เหรอ อ๋อกะโหลกเหรอ
อืมกระดูก
อ๋อกะโหลก โอเค โอเค เป็นโครงกระดูกกับหัวกะโหลก
ชุ่มบาลาชุ่มบาลาชุ่มบาลา
อ๋อ ข้างในอ๋อไม่ใช่ อวัยวะก็จะมีกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก
มันได้หลุดแล้วอ่ะ
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มีสิบเอ็ดชิ้นนะครับ อืม สิบเอ็ดชิ้น ซึ่งเราก็จะประกอบตามนี้ นี่เขาเขาส่วนใหญ่เนาะ ถ้าเป็นอวัยวะภายในส่วนใหญ่ศัพท์ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แต่เรามีหนังสือนี่ PhingPhing มีหนังสือ The Human Body Atlas
นี
แผนที่ร่างกายของม่นุษย์ นี่ PhingPhing ดูมานานแล้วนะ ว่ามีส่วนต่างๆอะไรในร่างกายมั่ง ใส่เป็นหรือเปล่า เนี่ย อ๋อ ตรงไหนนะ ตรงไหน ตรงไหนเนี่ย เหมือนPhingPhingเคยเคยเล่นมาก่อนนะ นี่ครั้งแรกของหนูไม่ใช่เหรอลูก อ๋อ ใส่ยังไง หนูดูรูปสิลูกเนี่ย ในรูปเนี่ย เนี่ย เนี่ย ในรูปเนี่ย
เอาไว้ใส่ตรงไหน
เออ ใส่ตรงไหนอะสีฟ้า สีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดง แล้วใส่ตรงไหนนะ นี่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 เขาจะบอกไว้เห็นไหม หนูต้องใส่ได้ก่อน ใส่โครงกระดูกก่อน ไหนโครงกระดูกอยู่ไหน ไหนโครงกระดูก ไหนไหน นี่โครงกระดูกนี่นี่โครงกระดูก นี่โครงกระดูกนะ นี่ใส่ยังไง นี่นี่โครงกระดูก นี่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 เป็นส่วนประกอบนะ มีอะไรมั่ง อืม ได้ไหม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  โอ้โอ้โห
นี่เสร็จแล้ว
ไหนไหน ใช่ปะเนี่ย
พ่อใส่ ให้หน่อย
อ๋อไหนพ่อดูซิอ๋อใส่ตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไง
ใส่ตรงไหน
นี่ใส่ด้านหน้านี่ เห็นไหม
อืม
เออใส่ด้านหน้า
แล้วก็
นี่ต้องใส่อันนี้หัวใจเนี่ยอันนี้หัวใจ นี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะบอก อันนี้หัวใจนี่หัวใจ heart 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 หัวใจตับ อ่าตับ เอ๊ะนี่อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้อันนี้นี่ไหนฮะ
อืม
เอาค่อยๆใส่สิลูก
แล้วต้องเอาอะไรลงก่อน
ไหน
นี่
อ่าเดี๋ยวพ่อดูให้นะ โอเค
<laughs> อุ้ยอุ้ยทำไมแน่นจังเนี่ยอุ้งผิงทำไว้แน่นมากเลยเนี่ยพ่อถอดไม่ได้ต้องทำไงเนี่ย
เอา
อ่าออกแล้วอันนี้เขาเรียกกระดูก
ใช้ ชิ
ส่วนหน้าของหน้าอกปอดหัวใจ หัวใจลูกหัวใจเออหัวใจ เออ อ่าแล้วก็กระเพาะอาหาร
เพราะ
เออ
มันแน่นจังอะพ่อใส่ไว้จัง
ค่อยๆถอดออกรถ หนูเป็นคนใส่พ่อไม่ได้ใส่อ่ะค่อยๆถอดออกนะ โอเคกระเพาะอาหารอันนั้นตับลูกเอออันนี้กระเพาะอาหาร อ่าอ่าม้าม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 สีแดงได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรลูกเอาลำไส้ใหญ่ออกก่อนได้ไหมลำไส้ใหญ่สีน้ำเงินนี่ลำไส้ใหญ่
ให้ไทยก่อน
โอ้โหเท <laughs> อันนี้กรวยไต
ไทยลงไป
อันนี้กรวยไตนะครับร่างกายสำคัญมากเลยนะคุณผิงเนี่ยกรวยไตสำคัญมากเลยนะลูก ไตเนี่ยกรองสิ่งสกปรกของไม่ดีออกจากร่างกายนะทำงานหนักมาก นะครับรู้ไหมคะ อันนี้ตับอ่อนถุงน้ำด
เราต้องใช้อันนี้ให้มันเรียบร้อยเลย
ี นะ ใช่เราต้องใส่ให้เรียบร้อยส่วนอันนี้คือตับนะครับตับ ส่วนนี้หัวใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับมีใครหัวใจสี่ห้องไหมคะ คุณผิงมีสี่ห้องเหรอ <laughs> รู้ด้วยเหรอสี่ห้องกันเลย
ไม่ใช่ อยู่ทางนี้มันไม่ได้มีสีห้อง
เอามีกี่ห้องล่ะ
แต่ผิดผิด นี่
วายไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> อ่าแล้วก็มี
เย้
ม้ามเล็กๆแล้วก็ไหนกระเพาะปัสสาวะอยู่ไหน เอ้าอันนี้ยังไม่ออกลำไส้ใหญ่ยังไม่ออกเราต้องเอาลำไส้ใหญ่ออกก่อนเนี่ยลำไส้ใหญ่ กดอย่างนี้นะครับมันจะมีบอกข้างใน อืมน่ารักมากเลยผิงหอมแก้มพ่อ อะไรเนี่ย มีน้ำลาย <laughs> อันนี้ลำไส้ใหญ่ ส่วนนี้คือลำไส้เล็กว้าวแล้วก็ข้างในสีเหลืองคืออะไรคะลูกดูซิดิดูดูพ่อ นี่อันเหลืองๆข้างในอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรกระเพาะอะไร อ่ากระเพาะปัสสาวะถูกต้องค่ะลูก อืมอ่ะทีนี้ผิงผิงมาประกอบให้เพื่อนๆดูหน่อย ซีกซีกฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อนะครับส่วนซีกฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็น ผิวหนังอืมหุ้มเนื้อหุ้มกระดูกนะครับหุ้มกระดูกอ่ะ
การจะต่อได้นะ
อุป ได้ไหม
ได้
อ่าลองดู
ชอบ
ได้หรือเปล่านะได้หรือเปล่าเนาะได้หรือเปล่าเนาะ
ไม่เอา
ตกลงไปไหน ลงไปในกล่องเหรอ
เออเออตรงนี้
อ้าว เอาผิงไม่ต่อให้เพื่อนดูเหรอ ต่อให้เพื่อนดูก่อนสิ เพื่อนเขาอยากเห็นว่าผิงผิงจะต่อยังไงให้เพื่อนดูเนี่ย
ถ้ามันไม่มีแหละ
ฮะ
ถ้าถ้าเรา ถ้าเราไม่ใส่กระจกมันจะ ทำงานไม่ได้
ใช่ ถูกต้อง ถ้าเราไม่ใส่อวัยวะเนี่ยเขาเรียกอวัยวะภายใน
เพราะถ้าไม่ใส่นายเยวะมันจะทำอย่างนั้นไม่ไหว
เออ ถูกต้องค่ะ เดินไม่ได้ค่ะ กินอะไรก็ไม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำอะไรได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ งั้น
จะต้องใส่ใส่อะไรก่อน
ใส่อะไรก่อนดี เฮ้ยวางหุ่นดิตรงๆก่อนสิ
อ๋อใส่
วางหุ่นตรงๆ เพื่อนก็จะได้ดูด้วย อ่า อ่ะผิงจะใส่อะไรก่อนลูก อ๋อ เอาผิงไม่ได้ใส่กระเพาะปัสสาวะเขาก่อนเหรอ ไหนไหนไหนใส่ยังไงใส่ยังไงใส่กระเพาะปัสสาวะ อ๋อ ใส่แล้ววะ ไหนดูซิ อ๋อ ใส่ตรงนั้นเอง เวลาฉี่ก็จะฉี่ออกทางนั้นเหรอ ใช่ไหม อ๋อ แล้วใส่อะไรคะ ลำไส้ ลำไส้เล็ก อ๋อ ใส่ลำไส้เล็ก อ่า ค่อยๆกดลงบล็อกมันนะลูก อืม โอ้โห ได้แล้ว อ่า ต่อไปลำไส้ใหญ่ <laughs> เรียบร้อย ต่อไปอะไรคะ ใส่อะไรอะ ใส่อะไรคะ กล้วยไต ไหนกล้วยไต เป็นไรอะ <laughs> ใส่กล้วยไต ไหนกล้วยไตอยู่ไหนลูก กล้วยไต อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ กล้วยไตใช่แล้ว กำลังใส่กล้วยไตเข้าไป ไหนได้ไหม ขอดูหน่อย ได้บ้าง ไหนขอดูหน่อย ว้าว จริงด้วย อ่ะ ต่อไป ตับอ่อนถุงน้ำดี เนี่ย เห็นไหม <laughs> เออ ทีนี้
อืม
ใส่อะไร ใส่กระเพาะปัสสาวะ ไม่ใช่ กระเพาะอาหาร ไหนกระเพาะอาหารอยู่ไหน
เอ๊ะใส่นี่อ่ะ
ไหนกระเพาะอาหารอยู่ไหน
ใส่นี่อ่ะ
อ๋อใส่ม้ามก่อนเนาะ อ๋อ โอเค ใส่ม้าม ไหนไหนขอดูก่อน ขอดูก่อน อ๋อ ม้ามสีแดง โอเค โอเค อันนั้นอะไรอ่ะ กระเพาะปัสสาวะกับตับ กระเพาะปัสสาวะสีเหลือง ตับสีแดง เอาใส่ไหนก่อนก็ได้ลูก
ตรงนี้ใช่ไหม
ไหนไหน ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ อ่ะ ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
กระเพาะปัสสาวะจะอยู่เยื้องมาทางซ้าย ใช่ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง ใส่ตับ อืม ว้าว อ่ะ เหลืออะไรลูก หัวใจ ไหน ขอดูหัวใจหน่อยสิ หัวใจอ่ะ หัวใจอ่ะ หัวใจพิงๆอ่ะ
เราจะอยู่ตรงนี้
<laughs> อันไหนอยู่ตรงไหน อ๋อ โอเคค่ะ
ไม่ใช่
เราใส่หัวใจแล้ว ใส่อะไรคะน่ะ อันนั้นเขาเรียกอะไรคะลูก เขาเรียกอะไรคะ
ใส่แบบนี้
สีน้ำเงินเขาเรียกอะไรคะลูก เขาเรียกอะไร
ใช่ใช่
เออ สีน้ำเงินเขาเรียกอะไร
ใช่
อืม เราพูดเยอะ อืม เขากำลังใช้สมาธิ อืม ได้ไหมลูกอ๋อใส่ปอดใส่หัวใจแล้วก็ใส่ปอดสองข้าง แล้วก็ใส่โครงกระดูกส่วนหน้าปิดเข้าไปใช่ไหมลูกกดแรงๆนะคะ อืมยืนได้แล้ว <laughs> ไหนดูสิ ว้าวหันหน้ามาหน่อย หน้าเหมือนลิงมะเนี่ย ไหนไหนขาอ๋อเขามีขาให้มีแขนมีแขนมีแขนขยับ ว้าวเพื่อนถึงผิงวะเนี่ย ใช่เปล่า <laughs> ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีการเรียนรู้อวัยวะภายในของเด็กๆเรียบร้อยไหมลูก
เรียบร้อย
โอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอเคขอบคุณนะคะส่งจุ๊บด้วย เอาครบด้วยโค้งด้วยโค้งด้วย ขอบคุณค่ะสวัสดี